สวัสดีครับ
เออให้ดูคนเดียว
ต้อนรับเข้าสู่ Powerbenz
ใช่ไหมเราก็ได้มาดู
นะครับ สอนง่ายๆนะครับ
สนุกนะ
เวลาจำกัดเพื่อความรวดเร็ว แบ่งปันทริคเทคนิคต่างๆ วันนี้ครับ จะรวยกว่าได้ยังไงนะครับ เพราะว่าหลายธุรกิจเนี่ย เจ๊งและปิดตัวล้มและในระนาด เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนนะครับ คนต้องการความสะดวกสบาย คนชอบความสวยความงาม ความทันสมัย คนไม่ชอบไปเดินหาซื้อของอะไรให้เหนื่อยหรอกครับ นะ ให้ดูครับ ตรงแถบสีเหลืองที่ผมวงกลม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนเล่น Facebook ของประเทศไทย
เลมอน
เท่ากับว่า สามสิบสอง ล้านคน อันนี้ข้อมูลเก่านะ ตอนนี้ สี่สิบ กว่าล้านคนแล้วนะครับ ตอนนี้ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบห้า ล้าน ที่เล่นเฟซ เนี่ย สี่สิบห้า ล้านเนี่ย เท่ากับอะไร เท่ากับเงิน เงิน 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 เนี่ย อันนี้ให้ อันนี้เป็นทัศนคติก่อนนะครับ ให้เป็นทัศนคติก่อน เขาเรียกว่าคุณต้องมี mindset ที่เข้าใจก่อนว่า สี่สิบห้า ล้านเนี่ย มันก็เงินทั้งนั้นนะ แต่หลายคนกำลังทำอยู่ธุรกิจเก่าๆ ธุรกิจเดิมๆ ที่ร้อยคนผ่านไปผ่านมา คนเดินผ่านไปผ่านมา เดินต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กนะครับ ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้ว นี่ครับ นะ สี่สิบห้า ล้านคน คือเงิน อย่างน้อยๆคุณก็ไม่อดตาย และอาจจะทำให้คุณรวยกว่าการที่ทำธุรกิจเดิมๆ คือออฟไลน์ นะ ออฟไลน์ no ครับ no ครับ no ครับ no offline นะครับ no offline จำไว้ครับ good อีก ยี่สิบ ปี อีกร้อยปีข้างหน้าครับ ออนไลน์ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นออนไลน์นะครับ เป็น Internet of Things
ดูโทรศัพท์ใช่ไหมปิดทีเออเปิดการ์ตูนธรรมดาแม่จะน้องนอนไปกันดู
Internet of Things นะครับ
นอนดูข้างนอก
เท่ากับเงิน
นี่แม่จะน้อง
ตอนนี้คุณต้องท่องแบบนี้ อินเทอร์เน็ตเท่ากับเงินนะครับ หน้าร้านเท่ากับจน หน้าร้านเท่ากับจน เพราะหน้าร้านมีแต่ค่าใช้จ่าย ค่าเช่า ค่าตกแต่ง หน้าร้านเท่ากับจน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าลูกน้อง ค่าคนเฝ้า เสียเวลาเฝ้า อินเทอร์เน็ตคุณอยู่ที่ไหนก็ได้ คุณไม่ต้องมีหน้าร้าน คุณไม่ต้องมีค่าเช่า คุณไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ ไม่ต้องจ้างคนมาดูแลหน้าร้าน มันเป็นการที่ไร้ต้นทุนที่น้อยมาก ต้นทุนจะมีก็แค่ต้นทุนสมอง กับต้นทุนโฆษณา จะเหลือแค่นี้ครับ นะ หน้าร้านเท่ากับจนจำไว้ครับ อินเทอร์เน็ตเท่ากับเงิน หน้าร้านเท่ากับจนครับ ถ้าใครสนใจจะเรียนก็ค่าเรียน สามหมื่น นะครับ เพราะว่าจะต้องปรึกษากันตลอดนะครับ เข้าไปดูได้ในเพจ Powerbenz นะครับ
ทางขวดไหน